สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับ Lab DVWS Node นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเล่นช่องโหว่ Mass Assignment นะคะ โดยช่องโหว่นี้นะคะ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะคะ framework ที่ใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันเนี่ย มักจะมีฟีเจอร์นะคะที่ช่วยให้นักพัฒนานะคะ สามารถผูกนะคะหรือ bind parameter จาก HTTP request นะคะ เข้ากับตัวแปรหรือ Object ในโปรแกรมนะคะ ได้โดยอัตโนมัติเพื่อความสะดวกในการพัฒนานะคะ อย่างไรก็ตามฟีเจอร์นี้นะคะอาจนำไปสู่ช่องโหว่ที่เรียกว่า Mass Assignment ได้นะคะ หากไม่มีการควบคุมที่ดีโดยที่ผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะอาศัยช่องโหว่นี้นะคะในการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรหรือ Object อื่นๆนะคะในโค้ดที่ไม่ควรถูกเข้าถึงหรือแก้ไขผ่าน request ได้นะคะ ดูตัวอย่างโค้ดนะคะ โดยโค้ดนี้นะคะจะใส่ข้อมูลทุก field นะคะจากตัวแปร request นะคะ เข้าไปในตัวแปร user นะคะ โดยตัว request all นะคะ ก็จะเป็นการดึง input ทั้งหมดนะคะที่ส่งมาจากแบบฟอร์มนะคะ หรือ HTTP request นะคะ เช่น post put หรือ patch นะคะ ส่วนของ new user เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง object ใหม่ของ class นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแปร user นะคะ ก็จะเป็นการเก็บ object user นะคะ ที่ถูกสร้างไว้ในตัวแปร user นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นค่าที่ส่งผ่านฟอร์มนะคะ ก็อย่างเช่นตัวหน้า register นะคะ ก็จะมีการส่ง name email password นะคะ แล้วก็มีการกำหนดตัว is admin นะคะเป็น true นะคะ โดยเมื่อทำการเขียนโค้ดนะคะ ตัวอย่างใน Laravel นะคะ ดังภาพนะคะ จากนั้นนะคะก็เวลาที่มันดึงข้อมูลนะคะ ก็จะดึงจากตัว request นะคะ ที่ได้ส่งไปแล้วก็ใส่เข้าไปใน object user นะคะ ก็จะได้เป็น name email password is admin เข้าไปอยู่ในตัวแปร user นะคะ แล้วก็ความอันตรายของมันในเรื่องของช่องโหว่ Mass Assignment นะคะ ก็คือถ้าใน user model นะคะ ไม่มีการควบคุม field ไหนให้กรอกได้นะคะ ผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจ inject field ที่ไม่ควรถูกเปลี่ยนได้นะคะ เช่นตัว field ของ is admin นะคะ ที่กำหนดค่าเป็น true นะคะ ผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะยกระดับตัวเองนะคะ เป็น admin ได้นะคะ จาก user ธรรมดานะคะ แล้วก็มาดูวิธีป้องกันนะคะใน Laravel นะคะ ก็อาจจะใช้ fillable นะคะ หรือ Guarded นะคะ ในโมเดลเพื่อควบคุมนะคะ ตัวอย่างการใช้ fillable นะคะ ก็จะเป็นการอนุญาตเฉพาะ field ที่กำหนดไว้เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นกำหนดแค่ name email เท่านั้นนะคะ ที่ให้ส่งค่ามาได้นะคะ หรือเป็นการใช้ guarded นะคะ เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ field เหล่านี้ถูกแก้ไขนะคะ อย่างเช่น field is admin นะคะ ก็คือจะไม่สามารถแก้ไขค่าได้นะคะ ค่ะ ก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นการเล่น lab ให้ดูนะคะค่ะก็ไปพบกับการเล่น lab ได้เลยค่ะ
Let's go!
ค่ะเราก็มาเล่น lab กันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาดู solution ของเขาก่อนนะคะ โดยในที่นี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะมีadmin area อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองทำการล็อกอินเข้าไปด้วย user ธรรมดา เราก็จะสังเกตว่ามันมีadmin area อยู่นะคะ ให้เราลองทำการคลิกเข้าไป ปรากฏว่ามันจะเด้งกลับนะคะ แล้วก็เรามาดูที่ request นะคะ ตัว request เนี่ยก็จะมีการเช็ค มีเส้น API เส้นนี้นะคะ ที่มีการเช็คว่าเป็น admin หรือเปล่านะคะ ซึ่งมันมี response ตอบกลับมานะคะ เราไม่ใช่ admin นะคะ เราก็ error แล้วก็ไม่สามารถไป step ถัดไปได้นะคะ ก็คือเข้าดู area ของ admin ไม่ได้นะคะ ทีนี้เรากด log out นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวตอนที่เรา login นะคะ อย่างที่เขาบอกนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราไปสังเกตตัว API เส้น login นะคะ ใน API request เราก็มาดูนะอันนี้เป็น request ที่เราเข้าด้วย user ธรรมดานะคะ username password parameter username password ส่งไป แล้วก็จะสังเกตนะคะ response ตรงนี้นะคะ ที่จุดที่น่าสนใจนะคะ ที่มีการบอกว่า admin นะคะ ค่าเป็น false นะคะ ถ้าสมมติว่า user ของอันนี้นะคะ admin เป็น true เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราเข้าถึง admin area ได้นะคะ ซึ่งเป็นการกำหนดค่าของตัว parameter admin นะคะ ให้กับ user ด้วยนะคะ เป็น role ของ admin ทีนี้พอเราเห็น parameter admin เนี่ย เราก็จะลองเอา parameter admin เนี่ย มา bind เข้ากับพวก parameter username password นะคะ ในตอนที่เราทำการ register นะคะ พอเรากลับมาหน้า login นะคะ หน้านี้จะทำได้ทั้ง login แล้วก็ register นะคะ เราจะไปทำการ register นะคะ เป็น user เราสร้างไป เป็น user นี้นะคะที่1 3 4 5 6 7 เสร็จปุ๊บ เรายังไม่กด register นะคะ เราไป intercept on ดัก เราจะดัก request ก่อน กด register ทีนี้เราก็จะทำการ bind parameter เพิ่มเข้าไปนะคะ โดยเราทำการใส่ and นะคะ ampersand นะคะ แล้วก็กำหนด parameter admin แล้วก็กำหนดให้มันเป็น true นะคะ เพื่อที่เราจะได้ register ให้กับ user นี้นะคะ แล้วก็ให้สิทธิ์ในการเป็น admin นะคะจากนั้นกด forward มันก็สร้างสำเร็จแล้วนะคะ ตัว request นี้ก็สร้าง user 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เป็น admin แล้ว กด intercept on ทีนี้เราก็มาลองทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ทีนี้เราเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็น user ธรรมดาเนี่ย เราจะไม่สามารถกดดูเมนู admin area ได้นะคะ ให้เราลองทำการคลิกที่เมนู admin area นะคะ หลังจากที่เราได้มีการ assign ค่าของตัว admin role admin แล้วนะคะ ให้กับ user นี้ ก็ปรากฏว่าเราสามารถเข้าถึง admin area ได้นะคะ ทีนี้มาดู request นะคะ จะสังเกตว่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็น user ธรรมดาจะมีเส้นเช็ค admin อยู่นะคะ ว่าเราเป็น admin หรือเปล่านะคะจะสังเกตว่าในนี้นะคะมีเส้นเช็ค admin เนี่ย API เส้นนี้มันมีการตอบกลับมานะคะว่า success แล้วก็ตัว user เนี้ยเป็น role admin นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ user ที่เป็น user ธรรมดานะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ user ที่เป็น user ธรรมดานี้นะคะ user เมื่อกี้นี้ที่เราใส่เป็น user ธรรมดา มันก็จะตอบกลับมาว่า error นะคะ ก็คือ user นี้ไม่ใช่ admin นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดสอบช่องโหว่ Mass Assignment นะคะ ก็พบกันใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ